อุ้ยเล่นได้ไหมเนี่ย มันพังซะแล้วมั้ง
เล่นได้ แต่อันนี้ห้ามเล่น
โอ้ยมี โอ้ยมันพังแล้วว่ะ
เล่นได้ เล่นได้อยู่
หมวยเล่นได้ไหม
อันนี้
โอ้ มันพังแล้วลูก แสดงว่าคุณเล่นเยอะมาก
เล่นได้
พังหมดเลยหมวยขึ้นได้ไหมคะ
มาดูนี่ ดูกันไม่กลัวเลย นี่นี่
พี่จะดูขึ้นได้แล้วเห็นไหมน่ะ
นี่ มาดู
ครับ โอ้ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ไหน ไหนสี่ พ่อก็ตะโกนเรียกเรือสาธุสิ ช่วยด้วยเรือ เราตกน้ำช่วยด้วย
ช่วยด้วย หมวยอยู่ไหนคะหมวยอยู่ไหนคะตอนนี้หมวยอยู่ไหน
ขึ้นมาเลย
ไหลลงไม่ได้หรอกนะมันสกปรกนะ
ลงได้ตรงไหนอ่ะ ตรงลงได้ตรงนี้มั้ง
หมวยจะไหลลงเหรอ
ตรงนี้ไหน
มาขึ้นมาใหม่แล้ว
เมื่อย ได้ มาแล้ว ได้ ได้ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มันเล่นเอา
พักผ่อนอิริยาบถสักหน่อย หลังจากนั่งรถมาทั้งวันใช่ไหมลูก
อันนี้อะไรเนี่ย
มาค่ะ
เดี๋ยวไปตกตกตก ตกตกตก ตก ตก รู้เก่งไหม
เก่งสิ มามา มาลุกมาเร็วๆ
อยากนอน นี่มานอนกันแล้วนอนตรงเปนี้เลย
นอนไม่ได้มันสกปรกเขาไว้เหยียบย่ำลูก